สวัสดีครับอาจารย์ทุกท่านได้ยินสัญญาณชัดนะครับ ครับผมสำหรับส่วนต่อไปนะครับของผมสมิธีโชติศรีฤชานะครับ ก็จะมาพูดเรื่องของการใช้ diabetic specific formula สำหรับเรื่องของ DM remission นะครับผม ก็หัวข้อนะครับต้องมารู้จักตัว Twin Cycle Hypothesis ก่อนนะครับ ซึ่งทุกท่านเนี่ยก็คงจะรู้จักกันมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ว่า Twin Cycle Hypothesis เนี่ยพูดถึงตัว hepatic กับ pancreatic foie gras นะครับก็คือตัวตับหรือ pancreas ของเราที่มีไขมันเข้าไปแทรกนี่เองนะครับ เมื่อไหร่ก็ตามนะครับที่เราบริโภคอาหารที่พลังงานมากเกินไปนะครับ เกิด positive calorie balance นะครับ ก็จะมีการสะสมเรื่องของ liver fat นะครับยิ่งถ้าเกิดคนไข้มีภาวะเรื่องของmuscle insulin resistance อยู่แล้วนะครับ กระบวนการสะสมของไขมันก็จะเกิดเพิ่มขึ้นนะครับ โดยที่ตัวของไขมันเองนะครับ ก็จะเข้าไปสะสมที่ตับนะครับ ก็ทำให้ตับของเราเนี่ยกลายเป็น foie gras นะครับ ก็คือมีไขมันเข้าไปแทรกนะครับ ขณะเดียวกันก็จะมีการขนส่งนะครับ ไขมันในรูปของ VLDL นะครับไตรกลีเซอไรด์นะครับออกเข้าไปสู่อวัยวะส่วนอื่นๆของร่างกายนะครับ ซึ่งก็จะรวมไปถึงตัวบริเวณของ subcutaneous fat หรือว่า ectopic fat นะครับ ซึ่งแต่ละคนหรือว่าแต่ละบุคคลเนี่ยก็จะมี capacity ในการสะสมไขมันที่ชั้นของ subcutaneous fat ที่แตกต่างกันไปนะครับ ปริมาณของไขมันส่วนเกินนะครับ ก็จะเข้าไป accumulate หรือไปสะสมอยู่ที่บริเวณตับอ่อนเหมือนกันนะครับ ก็ทำให้ปริมาณของ islet ไตรกลีเซอไรด์เพิ่มสูงขึ้นนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะส่งผลต่อเรื่องของ insulin secretion แล้วก็ insulin response นะครับ เราก็พบว่าการได้รับพลังงานส่วนเกินที่มากขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับ เกิด positive energy balance ก็นำมาซึ่งภาวะ insulin resistance ด้วยนะครับ แล้วก็ทำให้เกิดการสะสมของไขมันทั้งที่ในตับแล้วก็ตับอ่อนนะครับ พอตับอ่อนเนี่ยเริ่มมีการทำงานที่ผิดปกติไปหลั่งอินซูลินได้น้อยลงนะครับ ก็จะมีการเพิ่มขึ้นของพลาสมากลูโคสที่เพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็นำมาซึ่งของเรื่องของเบาหวานได้นะครับผมทีนี้เป้าหมายในการลดน้ำหนักตัวนะครับสำหรับเรื่องของ medical nutrition therapy นะครับเราก็พบว่าถ้าเราลดน้ำหนักด้วยประมาณ 5%นะครับ เรื่องของ metabolic profile ไม่ว่าจะเป็นระดับน้ำตาลนะครับ plasma glucose เรื่องของคอเลสเตอรอลเรื่องของ hypertension ก็จะดีขึ้นนะครับ ถ้าเราได้ถึง 7%นะครับ ก็จะสามารถป้องกันเบาหวานได้สำหรับผู้ป่วยอ้วนที่มีภาวะ impaired fasting หรือ IGT ต่างๆนะครับ ข้อมูลจาก DPP study นะครับผม แต่ว่าถ้าเกิดลดได้จนถึง 10%นะครับ ก็ดูเรื่องของ cardiovascular parameter ก็จะดีขึ้นนะครับ ช่วยลดของไขมันที่ตับในภาวะที่เป็น NASH นะครับ improve เรื่องของ OSA นะครับ เรื่องของ ONE ได้นะครับ และจากข้อมูลล่าสุดนะครับ แล้วก็พบว่าถ้าหากน้ำหนักตัวลดลงมาประมาณที่ 15 กิโลกรัมนะครับ หรือว่าประมาณ 15%เนี่ย ข้อมูลจาก direct study ที่อาจารย์เอกรัตน์ได้กล่าวไปก่อนหน้านี้ ก็พบว่าสามารถทำให้เบาหวานเนี่ยมันสงบได้นะครับผม แล้วก็ improve เรื่องของ cardiovascular mortality ด้วยนะครับ แล้วก็ช่วยคนไข้ที่มีปัญหาเรื่องของ heart failure หัวใจล้มเหลวดีขึ้นด้วยนะครับ อันนี้ก็จะเป็น goal หรือว่าเป้าหมายที่เราตั้งให้กับผู้ป่วยที่มาปรึกษาเรื่องของการลดลงของน้ำหนักตัวทั้งผู้ป่วยที่เป็นโรคอ้วนในการป้องกันโรคเบาหวาน หรือว่าแม้กระทั่งผู้ป่วยเบาหวานเองในการป้องกันเรื่องของ cardiovascular disease แล้วก็เรื่องของ DM remission นะครับผม ซึ่งข้อมูลที่จะผมกล่าวถึงนะครับ ก็จะกล่าวลงในรายละเอียดเพิ่มขึ้นนะครับ ในเรื่องของ direct study นะครับ ซึ่ง direct study นะครับ ชื่อเต็มก็คือ primary care rate นะครับ weight management for remission of type 2 diabetes นะครับ ก็นำทีมโดย Professor Michael Lee นะครับ ที่ Human Nutrition ที่ Glasgow นะครับผมก็ตีพิมพ์นะครับใน Lancet ปี 2018 ที่ผ่านมานะครับผมข้อมูลของ direct study นะครับ ก็คือเขาเป็น primary care นะครับ 49 ที่เลยนะครับ อยู่ในบริเวณสกอตแลนด์แล้วก็ไทเซียนะครับผมpopulation เนี่ยประมาณ 300 กว่าคนนะครับ แล้วก็อายุประมาณ 20-65 ปี ซึ่งอายุเฉลี่ยเนี่ยอยู่ประมาณที่ 50 ปีนะครับ แล้วก็ต้องถูกวินิจฉัยว่าเป็นเบาหวานเนี่ยไม่เกินในช่วง 6 ปีก่อนที่จะเข้า study นะครับ เพราะว่าการศึกษาก่อนหน้านี้เราพบว่าปัจจัยหนึ่งที่ส่งผลต่อเรื่องของ DM remission หรือว่าภาวะเบาหวานสงบได้ก็คือจำนวนเรื่องของระยะเวลาก่อนการเป็นที่เป็นเบาหวานนะครับ คือถ้าเป็นเบาหวานมานานแล้วเนี่ย pancreatic function อาจจะไม่ค่อยดีแล้ว อาจจะไม่สามารถ remission ได้นะครับผม โดยที่การศึกษานี้เนี่ย BMI ก็อยู่ที่ประมาณ 27-45 กิโลกรัมต่อตารางเมตรนะครับ แล้วก็ต้องเป็นผู้ป่วยที่ไม่ได้รับอินซูลินมาก่อนนะครับ ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นผู้ป่วยที่รับประทานเป็น oral hypoglycemic agent นะครับ โดยที่ intervention ของเขานะครับ ก็ให้เป็นลักษณะเป็น total diet replacement นะครับ หรือบางคนก็เรียกว่า total meal replacement นะครับ ผมก็จะย่อว่า TDR total diet replacement คือเป็นอาหารนะครับทดแทนมื้ออาหารโดยที่กินตลอดทั้งวันเลยนะครับ โดยที่ให้พลังงานต่ำนะครับ เป็น very low energy นะครับ 825-853 kcal แล้วก็รับในช่วง intervention เนี่ยประมาณ 3-5 เดือนนะครับผม แล้วก็จะมีการเรื่องของ comparator เนี่ยก็จะเป็นกลุ่มที่เป็น best practice care นะครับ แล้วก็ outcome เนี่ยเขามาดูเรื่องของ weight loss โดยที่ สุดท้ายเนี่ยดูว่าให้น้ำหนักเนี่ยลดลงได้ถึง 15 กิโลกรัมไหมนะครับ แล้วก็มาดูเรื่องของภาวะ DM remission ว่าได้มากถึงเท่าไหร่นะครับ โดยที่ A1C ตั้งเป้าของ DM remission ในการศึกษานี้ก็คือให้น้อยกว่าที่ 6.5 นะครับ อย่างน้อย 2 เดือนนะครับผม ในขณะที่ต้องไม่มียาเบาหวานแล้วนะครับผม ทีนี้ในโปรโตคอลของ direct trial นะครับเราก็จะมาลงรายละเอียดเพราะว่าขั้นตอนต่อไปเนี่ยเราก็จะนำไปใช้นะครับไปปรับใช้ใน implement ในคนไข้ของเราเนี่ยขั้นตอนแรกเลยก็เริ่มต้นด้วยการ screening ก่อนก็คือมีการคัดกรองก่อนว่าคนไข้คนไหนบ้างที่สามารถเข้า criteria ได้นะครับก็คือถ้าเราเจอคนไข้ที่เป็นเบาหวานมีโรคอ้วนนะครับน้ำหนักตัวเกินนะครับเป็นเบาหวานมาไม่นานนะครับไม่เกินประมาณ 5-6 ปี แล้วก็ไม่ได้ใช้อินซูลินก็สามารถเข้าโครงการได้นะครับหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะมีการแนะนำให้ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมควบคู่กับการใช้เป็น total diet replacement นะครับก็คือเป็นอาหารทดแทนมื้ออาหารนะครับทั้งวันเลย ซึ่งอาจจะมาในรูปของอาจจะเป็น shake ก็ได้นะครับหรือว่าอาจจะเป็นซุปก็ได้ ซึ่งพลังงานต่ำนะครับประมาณ 800 ไม่เกิน 900 กิโลแคลอรี่นะครับซึ่งในการศึกษาของ Direct Trial เนี่ยเขาใช้เป็นผลิตภัณฑ์ที่ชื่อว่า Counterweight Pro นะครับผมแล้วก็จะมีการนัดคนไข้ด้วยนะครับให้มาติดตามอย่างสม่ำเสมอเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยประมาณทุกๆ 1-2 สัปดาห์เลยนะครับจนถึงกระทั่ง 12 week นะครับผม แล้วก็จะเป็น phase ที่เราเรียกว่า food reintroduction นะครับก็คือหลังจากที่รับประทานเป็น total meal replacement ไปแล้วนะครับ3มื้อนะครับก็จะมีการแนะนำให้กลับมากินอาหารปกติโดยค่อยๆเพิ่มขึ้นทีละมื้ออาหาร แล้วก็จะเป็นอาหารที่พลังงานต่ำนะครับเน้นไปที่การรับประทานผักเพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็มีทานโปรตีนเพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็ค่อยๆ ลดจำนวน total diet replacement ลงจาก 3 มื้อเหลือ 2 มื้อแล้วก็ 1 มื้อ แล้วก็มีการติดตามน้ำหนักตัวอยู่เรื่อยๆนะครับแล้วก็มีการพบกับนักกำหนดอาหาร แล้วก็เรื่องของการออกกำลังกายควบคู่ไปด้วยนะครับแล้วก็ในเฟสที่4เนี่ยครับก็จะเป็นเรื่องของ weight loss maintenance นะครับก็คือเรามารักษาน้ำหนักตัวที่ลดไปได้ให้มันค่อนข้างคงที่นะครับก็จะมีการปรับพฤติกรรมอย่างต่อเนื่อง ซึ่งใน DiRECT Trial เองเนี่ยเขาก็จะมีเรื่องของ rescue plan ด้วยก็คือว่าสมมุติในเคสนะครับที่เคยลดน้ำหนักไปแล้วในช่วงเรื่องของ total diet replacement แต่พอในช่วงของ phase food reintroduction เนี่ยน้ำหนักมันกลับมาเพิ่มขึ้นนะครับเขาก็จะมีปฏิบัติการกู้ชีพนะครับก็คือ rescue plan ก็คืออาจจะกลับไปกิน meal replacement บ้างไหม1-2 มื้อนะครับหรือว่าอาจจะมีคำแนะนำอื่นเพิ่มเติมเพื่อให้คนไข้ยังสามารถลดน้ำหนักตัวต่อไปได้นะครับผมซึ่งข้อมูลจาก DiRECT Study นะครับเราก็พบว่าในกราฟนะครับเส้นจุดสีแดงก็คือเป็นกลุ่ม control นะครับในขณะที่เส้นสีแดงก็คือจะเป็นเรื่องของคนไข้ที่ complete phase ทั้งหมดนะครับเขาจะประกอบไปด้วย phase ที่เป็น total diet replacement นะครับ phase ที่เป็น food reintroduction แล้วก็ phase ที่เป็น weight loss and maintenance นะครับซึ่งในช่วง phase diet total diet replacement ก็อย่างที่กล่าวไปคือจะเป็นอาหารทดแทนมื้ออาหารเลยนะครับ800 กว่าแคลอรี่นะครับโปรตีน 26%แล้วก็จะแบ่งรับประทานประมาณ 3-4 มื้อก็ได้นะครับในช่วงที่เป็น food reintroduction นะครับประมาณ 2-8 สัปดาห์นะครับ เขาก็จะมี rescue plan นะครับก็จะเห็นว่าบางเคสเนี่ยที่ลดน้ำหนักลงไปได้แล้วประมาณ 15 กิโลเขาอาจจะมีน้ำหนักกลับมาเพิ่มขึ้นอีกนะครับก็จะเป็นภาวะปกติที่เราเจอในคนไข้ที่มาลดน้ำหนักตัวนะครับเราก็จะมี rescue plan นะครับก็คืออาจจะกลับไปกิน meal replacement 1-2 มื้อนะครับหรือบางเคสก็อาจจะพิจารณาในการใช้ยากลุ่ม orlistat ควบคู่ด้วยนะครับสำหรับเคสที่เป็น relapse management เพื่อให้น้ำหนักตัวเนี่ยสามารถลดลงแล้วก็คงที่ได้อยู่ที่ประมาณ 15 กิโลกรัมนะครับทีนี้ในแง่ของ clinical outcome จาก DiRECT study นะครับเราก็พบว่านะครับที่ 1 ปีนะครับของการศึกษานะครับกลุ่มที่ลดน้ำหนักได้มากกว่า 15 กิโลกรัมนะครับมีได้ถึง 24%ในกลุ่ม intervention group เปรียบเทียบกับกลุ่ม control ที่มีแค่ 0%นะครับแล้วเราก็พบว่าที่ 1 ปีนะครับเรื่องของเบาหวานสงบหรือว่า diabetic remission นะครับพบได้ถึง 45.6%เปรียบเทียบกับ control ที่มี 4%นะครับแต่ว่าติดตามไปจนถึง 2 ปีก็พบว่าในกลุ่มที่ intervention group เนี่ยสามารถคงภาวะโรคสงบเบาหวานสงบได้ถึง 35.6%เลยนะครับที่ control มีแค่ 3.4%เองก็เป็นตัวเลขที่ค่อนข้างน่าสนใจเลยที่เราพบว่าเกือบ40กว่าเปอร์เซ็นต์เลยในคนไข้สามารถหายขาดจากเบาหวานหรือมีภาวะโรคสงบได้นะครับซึ่งภาวะ DM remission ตรงนี้เองเนี่ยมันก็สำคัญกับปริมาณของน้ำหนักตัวที่ลดได้นะครับเราก็พบว่าถ้าเกิดคนไข้เนี่ยลดน้ำหนักตัวได้ประมาณ 5-10 กิโลกรัมเนี่ยเราจะพบ DM remission ที่ 1 ปีประมาณ 34% นะครับแล้วถ้าลดได้ประมาณ 10-15 กิโลกรัมเนี่ยก็สามารถเกิด DM remission ได้ประมาณครึ่งหนึ่งเลยก็คือประมาณ 57%เลยนะครับแต่ถ้าลดได้มากกว่า 15 กิโลกรัมนะครับ DM remission ก็สูงขึ้นไปถึง 86%เลย เพราะงั้นเนี่ยยิ่งลดน้ำหนักได้มากอย่าง healthy เท่าไหร่นะครับก็จะเกิดภาวะ DM remission ได้มากขึ้นตามมากขึ้นเท่านั้นนะครับเราพบว่าแม้กระทั่งลดที่ประมาณ 10-15%เนี่ย DM remission ก็เกิดครึ่งหนึ่งแล้วประมาณ 8.7% ก็เป็นข้อมูลที่น่าสนใจสำหรับ direct study นะครับก็พบว่าเมื่อเราลดน้ำหนักตัวได้นะครับก็จะเป็นการ reversal เรื่องของ twin cycle ก็คือพอเราลดพลังงานที่มาจากอาหารลดลงนะครับ ก็ทำให้ liver fat เนี่ยกลับไปสู่ภาวะปกตินะครับพอ liver fat เข้าไปสู่ภาวะปกติก็จะมีการขนส่งเรื่องของ VLDL triglyceride ลดลงนะครับลดเรื่องของน้ำหนักตัวแล้วก็ลดปริมาณ subcutaneous fat นะครับตัว islet triglyceride เองก็มีการลดลงเหมือนกันนะครับก็คือตัวไขมันที่เข้าไปแทรกอยู่ในตาม beta cell ก็ลดปริมาณลง ก็ทำให้ pancreas เนี่ยสามารถกลับมาสู่ที่ normal function ได้ แล้วก็ควบคุมเรื่องของระดับน้ำตาลได้ตามปกตินะครับก็จะเป็นการ reverse ของ twin cycle hypothesis นะครับทีนี้ในแง่ของหลักการนะครับ เราก็พบว่านะครับอันนี้ก็เป็นรีวิวนะครับที่ตีพิมพ์ใน Lancet Diabetic Endocrinology 2019 นะครับก็พบว่าปัจจัยนะครับที่จะพิจารณาว่าเป็นสิ่งใดบ้างที่มีผลต่อเรื่องของ DM remission ก็คือเรื่องของน้ำหนักตัวนะครับผมเรื่องของ liver enzyme เรื่องของ liver fat นะครับเรื่องของ liver insulin sensitivity เรื่องของ pancreas fat นะครับ beta cell function นะครับผมแล้วก็เรื่องของfirst phase insulin response นะครับแล้วก็พบว่าถ้าตามทฤษฎีของ Twin Cycle เนี่ยนะครับในการเปลี่ยนแปลงนะครับเมื่อลดน้ำหนักตัวลงได้นะครับก็จะส่งผลดีต่อภาวะ DM remission นะครับผู้ป่วยก็จะมีค่า liver enzyme ที่กลับเข้ามาสู่ภาวะปกตินะครับมีปริมาณของ liver fat ที่ลดลงตามน้ำหนักตัวนะครับliver insulin sensitivity ดีขึ้นนะครับมี pancreatic fat ที่ลดลงนะครับ beta cell function ดีขึ้นนะครับโดยเฉพาะสิ่งที่ตอบสนองก็คือเราดูเรื่องของ first phase insulin response นะครับก็พบว่าในกลุ่มที่ตอบสนองดี ตรงนี้มี first phase insulin response ที่ดีก็จะมีแนวโน้มที่จะคงภาวะเรื่องของเบาหวานสงบหรือ DM remission ได้อย่างต่อเนื่องนะครับผม ทีนี้ landmark trial อื่นที่ให้ข้อมูลไปสอดคล้องกันคือไม่ว่าจะเป็นการศึกษาใน counterpoint study หรือว่า counter balance study แล้วก็ direct study เองนะครับก็ให้ผลแนวทางไปใกล้เคียงกัน ซึ่ง counterpoint เนี่ยเขาก็ทำเป็นคนไข้แค่10 11รายเป็นเหมือน pilot ก่อนช่วงแรกนะครับแต่ว่าเป็นเบาหวานเนี่ยมาไม่เกิน 4 ปีนะครับผมแล้วก็ให้เป็น total meal replacement เหมือนกันนะครับแล้วก็พบว่าในกลุ่มนี้เนี่ยสามารถนะครับลดน้ำหนักตัวลงไปได้เหมือนกันนะครับแล้วก็เกิด DM remission ได้ครับในการศึกษาของ Counter Balance เองนะครับก็จำนวนการศึกษาก็เพิ่มขึ้นที่ 29 คนนะครับผมแล้วก็เราพบว่าเนี่ยจากข้อมูลของ Counter Balance เนี่ยก็จะมีกลุ่มที่เป็น responder กับ non responder นะครับกลุ่มนี้คือเราพบว่าในกลุ่ม responder เนี่ยจะน้ำหนักตัวลดลงได้มากกว่าคือประมาณ 15.8 กิโลกรัมนะครับผมแล้วก็มีภาวะเรื่องของ remission ที่สูงกว่านะครับถ้าเปรียบเทียบกับกลุ่มที่ non responder ซึ่งกลุ่ม non responder เนี่ยถามว่าน้ำหนักตัวลดลงไหมจากการทำ total diet replacement ก็น้ำหนักลดเหมือนกันนะครับ 13.6 กิโลแต่ว่าเปอร์เซ็นต์เรื่องของ DM remission เนี่ยน้อยกว่านะครับซึ่งก็สอดคล้องกับข้อมูลของ direct study เหมือนกันนะครับผมก็ให้ผลไปในทางเดียวกันนะครับการศึกษาอื่นๆที่ทำคล้ายๆคลึงกันไม่ว่าจะเป็น Diadem นะครับเรื่องของ Barbados นะครับก็ทำเรื่องของ total diet replacement เหมือนกันเพื่อดู DM remission นะครับผม ทีนี้อีกการศึกษาหนึ่งที่ยกมาพูดไว้นะครับ ก็เป็นรีวิวนะครับจากคุณหมอชายธงนะครับแล้วก็เป็นลูกศิษย์ของ professor Michael Lee เหมือนกันที่กลาสโกว์นะครับอาจารย์ชายธงก็อยู่ที่มอนะครับอาจารย์ก็ทำเป็นเรื่องของ Diet for Weight Management นะครับเป็น Umbrella Review ของ Systematic Review เพื่อดูว่าอาหารเนี่ยมีผลต่อการลดลงของน้ำหนักตัว แล้วก็มีผลต่อเรื่องของ DM remission ไหมนะครับก็เป็นรีวิวที่ดีที่เพิ่งตีพิมพ์ไปเองนะครับผมก็ดูข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับ จากตารางจากกราฟนี้นะครับผมก็จะเห็นว่า ด้านบนเนี่ยจะเป็น very low energy diet นะครับก็พบว่าในแง่ของเรื่องของweight mean difference นะครับก็พบว่าในกลุ่มที่เป็น very low energy diet หรือว่าเป็น total diet replacement เนี่ยกลุ่มนี้เนี่ยสามารถลดน้ำหนักได้จริงนะครับแล้วก็ significant แล้วก็ data เนี่ยเป็น dot สีเขียวก็คือว่ามี bias ค่อนข้างต่ำแล้วก็น่าเชื่อถือได้นะครับในขณะที่ถ้าเป็น low carb diet เนี่ยข้อมูลจากหลาย ๆ systematic review ก็พบว่า ถ้าเป็น short term นะครับจะเห็นว่าถ้าเป็น short term ที่ประมาณไม่เกิน 3 เดือนหรือเป็นหลักสัปดาห์เนี่ยกราฟก็จะต่ำกว่าตัวเส้นตรงกลางคือเลขศูนย์นะครับก็คืออาจจะลดลงอย่าง significant ใน short term แต่ว่าใน long term แล้ว overall เนี่ย อาหารคาร์โบไฮเดรตต่ำเนี่ยอาจจะไม่ได้แตกต่างกับอาหารที่คาร์โบไฮเดรตสูงกว่าในแง่ของการลดลงของน้ำหนักตัวนะครับแล้วก็หลาย ๆ การศึกษาเนี่ยก็มี bias ค่อนข้างสูงนะครับผม อีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจก็คืออาหารมังสวิรัตินะครับหรือว่าเป็น vegetarian diet นะครับก็พบว่ามีweight mean difference อยู่ที่ลบ 2.2 กิโลกรัมนะครับแต่ว่าการศึกษาก็เป็นกราฟ dot ก็เป็นสีส้มนะครับก็คืออาจจะมีเรื่องของ risk of bias บ้างนะครับแต่ว่าอาหารอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็น low glycemic นะครับ high MUFA หรือว่า high protein diet ก็ดูไม่ค่อย significant เท่าไหร่นะครับในแง่ของ DM remission นะครับเราก็พบว่าข้อมูลของ total diet replacement หรือว่าอาหารทดแทนมื้ออาหารทั้ง 3 มื้อเนี่ยข้อมูลเรื่องของ DM remission ดีที่สุดนะครับเพราะว่าสูงได้ถึงประมาณ 54%เลยนะครับ แล้วก็เรื่องของ risk ของ bias ก็ค่อนข้างต่ำนะครับ ในขณะที่ของ Mediterranean นะครับเป็น some concern ของ bias แล้วก็ลดได้ประมาณ 15%นะครับ ถ้าเป็น partially meal replacement คือทดแทนแค่บางมื้ออาหารก็จะมีเปอร์เซ็นต์ของ DM remission ที่ต่ำกว่าประมาณ 11%นะครับ ในขณะที่ถ้าเป็นอาหาร low fat นะครับ อาหาร low carb นะครับผม ก็จะเห็นว่าเปอร์เซ็นต์ของ DM remission เนี่ยในกราฟสีแดงเนี่ยอาจจะค่อนข้างสูง แต่ว่าการศึกษาก็จะเป็น non randomized study ซึ่งก็จะมีเรื่องของserious มีลักษณะของ bias ที่ค่อนข้างมากกว่าที่เป็น RCT นะครับ โดยสรุปนะครับจากรีวิวของอาจารย์ชัยธงก็พบว่านะครับในแง่ของ weight loss mean difference เนี่ยอาจจะไม่แตกต่างกันระหว่างอาหารที่แป้งต่ำเปรียบเทียบกับอาหารประเภทอื่นๆ ในขณะเดียวกันเรื่องของ DM remission นะครับก็พบว่าถ้าเป็นโปรแกรมที่เป็น total diet replacement เนี่ย DM remission ได้สูงถึง 54%นะครับแล้วก็ในขณะที่เป็น partially meal replacement เนี่ยประมาณ 11%ถ้าเป็นอาหาร Mediterranean นะครับก็ได้ประมาณ 15%แล้วก็ถ้าเป็นอาหาร low carb ได้ประมาณ 20%นะครับก็สามารถอ่านได้เพิ่มเติมนะครับข้อมูลน่าค่อนข้างน่าสนใจ ทีนี้ถามว่าในทางปฏิบัติล่ะถ้าเราเจอคนไข้แล้วนะครับ screening แล้วเราเจอคนไข้โรคอ้วนเป็นเบาหวานมาแค่ 2-3 ปีนะครับไม่เกิน 6 ปีนะครับไม่ได้ใช้ยาอินซูลินด้วย A1C ตั้งต้นก็ใช้ได้นะครับประมาณ 7 กว่าเราจะเริ่มทำ total diet replacement ได้อย่างไรบ้างนะครับก็มาประยุกต์ใช้กับเรื่องของ diabetic specific formula นะครับก็เกริ่นแนะนำก่อนว่าตัว diabetic specific formula หรือว่าอาหารทางการแพทย์สำหรับผู้ป่วยโรคเบาหวานหรือเพื่อใช้ในการควบคุมน้ำตาลนะครับก็จะมีลักษณะก็คือมีปริมาณคาร์โบไฮเดรตที่ต่ำลงกว่าเทียบกับสูตร standard นะครับ ซึ่งสูตร standard เนี่ยมักจะมีปริมาณคาร์โบไฮเดรตสูงในขณะเดียวกันเนี่ยสูตร DSF formula เองก็จะมีการปรับเปลี่ยนเรื่องของชนิดของคาร์โบไฮเดรตนะครับให้ย่อยช้าลงนะครับเพื่อลดเรื่องของ glucose spiking ทำให้ glycemic index ต่ำแล้วก็มีการปรับเปลี่ยนชนิดของคาร์โบไฮเดรตเป็นปริมาณคาร์โบไฮเดรตที่คุณภาพดีขึ้นนะครับมี glycemic index ต่ำนะครับแล้วก็ resistant starch เพิ่มขึ้นนะครับ ในแง่ของไขมันเองเนี่ยก็จะมีการ modify นะครับ ก็คือเพิ่มเรื่องของปริมาณ MUFA หรือว่า mono unsaturated fatty acid นะครับ เพื่อประโยชน์ในแง่ของการที่ช่วยลด LDL ด้วย แล้วก็เราก็พบว่าตัว MUFA เองเนี่ยก็มีการศึกษาว่าช่วยเพิ่มเรื่องของ GLP-1 secretion ได้ ก็ช่วยในการควบคุมน้ำตาลควบคุมน้ำหนักแล้วก็เพิ่มความอิ่มได้ด้วยนะครับ แล้วก็ DSF formula เองก็จะมีปริมาณของไฟเบอร์ค่อนข้างสูงนะครับ ก็จะช่วย slow gastric emptying time นะครับ ก็เป็นข้อมูลที่เป็นประโยชน์ของเรื่องของตัว formula นะครับ ทีนี้ในทางปฏิบัติเองนะครับที่เราปฏิบัติสำหรับคนไข้นะครับ เราก็จะใช้เป็นอาหารทางการแพทย์สูตรสำหรับผู้ป่วยเบาหวานนะครับ เช่นอย่างข้างในที่ผลิตภัณฑ์ก็จะเป็นตัวกลูซนานะครับ ก็ชง 5 ช้อนนะครับ 5 ช้อนก็จะได้ประมาณ 225 กิโลแคลอรี่ก็โปรตีน 10 กรัมนะครับ ทีนี้ผมก็จะเพิ่มเวย์โปรตีนเข้าไปด้วยนะครับ อีกประมาณ 15-20 กรัมนะครับ เพราะว่าในการศึกษาก่อนหน้านี้เราก็พบว่าในหลาย ๆ การศึกษาที่เป็น total diet replacement เนี่ย ก็จะเป็นอาหารที่มีคุมพลังงานก็จริง แต่โปรตีนต้อง adequate คือโปรตีนจะต้องเพียงพอนะครับ ต้องไม่ต่ำกว่าประมาณ 50 กรัมนะครับ ซึ่งอาจจะมากกว่านั้นได้จนถึงประมาณ 70 กรัมขึ้นกับข้อมูลของ study หรือข้อมูลของ product ด้วยนะครับ ซึ่งถ้าเราทำตามสูตร modify ตัว diabetic specific formula total diet replacement แบบนี้นะครับ ผมก็จะได้เป็นอาหารทางการแพทย์นะครับ ที่มีพลังงานต่อมื้อเนี่ยประมาณแค่ 285 แคลอรี่ แล้วก็โปรตีนประมาณ 25 กรัมนะครับ ถ้าให้ผู้ป่วยเนี่ยรับประทานเป็นทดแทนอาหารนะครับ3มื้ออาหารนะครับ ก็จะได้พลังงานประมาณ 885 กิโลแคลอรี่ ก็โปรตีน 75 กรัม ซึ่งก็จะเป็นปริมาณแคลอรี่ก็ปริมาณโปรตีนที่เพียงพอสำหรับ very low energy diet แล้วก็โปรตีนสูงเพียงพอด้วยนะครับผม ทีนี้ในแง่ของคำแนะนำด้านอื่นๆนะครับ ในแง่ถ้าเราจะทำ total diet replacement นะครับ ก็อาจจะแบ่งมื้ออาหารเป็น 3-4 มื้อก็ได้นะครับ อย่างสูตรเมื่อกี้นี้ผมชงสำหรับ 3 มื้อนะครับ ซึ่งสามารถแบ่งหรือกระจายเป็น 4 มื้อได้เหมือนกัน แล้วก็ต้องไม่ลืมนะครับว่าในคนไข้ที่ทำเป็น very low energy diet หรืออาหารพลังงานต่ำทดแทนมื้ออาหาร 3 มื้อเนี่ยอย่าลืมเรื่องของ fluid นะครับ อันนี้สำคัญมาก ต้องให้คนไข้ดื่มน้ำเพิ่มขึ้นนะครับ อย่างน้อยประมาณ 2.25 ลิตรดื่มเพิ่มขึ้นนะครับ ป้องกันภาวะเรื่องของ hypotension นะครับ แล้วก็อาจจะเลือกเป็นเครื่องดื่มอื่นๆก็ได้นะครับ ที่ไม่มีพลังงานไม่ว่าจะเป็น herbal tea นะครับเป็นชาดำนะครับกาแฟดำก็ได้นะครับ ที่ไม่เติมน้ำตาลไม่เติมนมสามารถก็ดื่มได้นะครับ แล้วก็ในช่วงที่ทำเป็น total diet replacement นะครับ ก็ควรจะมีการเสริมวิตามินแล้วก็เกลือแร่ supplement นะครับเพื่อให้ได้วิตามินกับเกลือแร่เนี่ยตาม DRI ของความต้องการต่อวันนะครับ แล้วก็อาจจะมีการเสริมเรื่องของไฟเบอร์ได้นะครับ ก็คือใยอาหารนะครับ ซึ่งในการศึกษาเองเนี่ยก็จะมีการใช้ตัว fiber supplement นะครับ เช่นอาจจะเป็นตัว Miflin หรือว่า Fybogel ก็ได้นะครับ ซึ่งเราก็จะแนะนำให้คนไข้เนี่ยอาจจะรับประทานก่อนมื้ออาหารก็ได้นะครับ เพื่อให้ตัวไฟเบอร์เนี่ยเข้าไปพองในท้องนะครับ แล้วก็ดื่มน้ำตามประมาณ 1-2 แก้วก่อน มื้อที่จะกินตัว meal replacement สักครึ่งชั่วโมงก็ได้นะครับ ก็จะทำให้เกิดความอิ่มนานขึ้น แล้วก็อาหารคงอยู่ในกระเพาะอาหารมากขึ้นนะครับ ช่วยคนไข้ควบคุมความอิ่มได้ดีขึ้นนะครับ หรือว่าถ้าในคนไข้ที่รู้สึกอยากจะเคี้ยวใช่ไหมครับ เพราะว่าบางคนเนี่ยเคยกินอาหารเก่งเนาะพอมากินอาหารทดแทนมื้ออาหารสามมื้อเป็นแต่อาหารเหลวเป็น liquid diet รู้สึกโอ้โหเหมือนฟันเหมือนกรามมันไม่ได้ใช้งานก็แนะนำให้ เคี้ยวหมากฝรั่งได้นะครับ เป็นแบบสูตร sugar free ก็เป็นทางเลือกนะครับ แล้วก็ในช่วงโปรแกรมเนี่ยห้ามรับประทานแอลกอฮอล์แล้วก็ต้องไม่ลืมเรื่องของ exercise ด้วยนะครับ ก็แนะนำว่าครั้งนึงเนี่ยประมาณ 30 นาทีนะครับอย่างน้อยแล้วก็ต่อ1 session นะครับแล้วก็สัปดาห์หนึ่งประมาณ 3-5 ครั้ง แล้วก็ต้องไม่ลืมเรื่องของ resistance exercise ด้วย เพราะว่าในช่วงที่ลดลงของน้ำหนักตัวเนี่ยเราก็พบว่าแม้ว่า fat mass จะ loss แต่ว่า muscle mass บางส่วนก็จะ loss ไปด้วยมันการให้โปรตีนที่ adequate เพียงพอควบคู่ไปกับมีการ resistance exercise เช่นการยกน้ำหนักนะครับก็จะช่วยรักษาเรื่องของ muscle mass ไว้ได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นรูปแบบของโปรแกรม Total Diet Replacement ซึ่งสามารถหาข้อมูลเพิ่มเติมได้ตามข้อมูลของ Direct Study แล้วก็ Counterweight Program นะครับ Key takeaway นะครับเราก็พบว่าการทำ intensive lifestyle intervention ควบคู่กับ total diet replacement เนี่ยสามารถเพิ่มโอกาสในการรักษาเบาหวานให้อยู่ในภาวะที่สงบได้นะครับระดับน้ำตาลกลับมาสู่ภาวะปกติImprove เรื่องของ metabolic parameter แล้วก็ improve เรื่องของ quality of life ได้นะครับถ้าเราเจอเคสนะครับผู้ป่วยที่เป็นเบาหวานนะครับวินิจฉัยมาเป็นเบาหวานไม่เป็นระยะเวลานานนะครับไม่เกิน 5-6 ปี A1C ไม่ตั้งต้นไม่ได้สูงมาก อย่าลืมนึกถึงนะครับเรื่องของการ reverse ของ twin cycle hypothesis นะครับลองให้คำแนะนำคนไข้นะครับ ให้คำปรึกษานะครับ วางแผนแล้วก็ลดน้ำหนักตัวให้มากถึง 10-15 กิโลกรัมก็เพื่อให้เกิด DM remission ได้นะครับ ซึ่งตัว DSF Formula เองเนี่ยก็เป็นทางเลือกในการใช้เป็น total diet replacement ได้นะครับเพราะว่าเรื่องของ formulation ก็จะเหมาะสำหรับผู้ป่วยเบาหวานนะครับ แล้วก็มีการ modify โปรตีนมีการเสริมเรื่องของ micronutrient supplement ก็จะเป็นประโยชน์กับผู้ป่วยมากเลยครับสำหรับส่วนของผมก็จบเพียงเท่านี้นะครับสำหรับท่านใดมีคำถามเพิ่มเติมสามารถสอบถามได้เลยครับ